นะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับเพราะสิ่งนี้นะครับมันจะปลูกฝังให้พวกเราได้รู้จัก นะครับเกมกีฬาที่นะครับต้องแข่งขันด้วยทักษะนะครับความสามารถเฉพาะตัว นะครับเล่นกันเป็นทีม นะครับการที่ทุกคนจะมารวมตัวกันเป็นทีมนะครับทีมเวิร์กได้นะครับต้องมี เขาเรียกว่าต้องมีความตั้งใจมีการฝึกซ้อมนะครับเข้าขากันได้ดี โดยเฉพาะกีฬาเซปักตะกร้อนะครับเป็นกีฬาที่นะครับทั่วโลกให้ความสนใจมากนะครับเป็นกีฬาที่ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน นะระดับชาตินะครับวันนี้ก็ ขอบคุณจากใจนะครับลุงพลป้าแตนแล้วก็พร้อมด้วยยูทูบเบอร์ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับกิจกรรม นะให้เกิดขึ้นนะกับเยาวชน นะครับที่มีใจรักกีฬานะครับห่างไกลยาเสพติดนะครับเราย้ำเสมอว่าการที่เราจัดกิจกรรมกีฬานะครับขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกีฬาแต่ละประเภทนะครับฟุตบอลเซปักตะกร้อแล้วก็เปตองเนาะแถวนี้จะมีกีฬาเปตองด้วยนะครับท่านผอ.เพราะว่าเป็นกีฬาที่ชาวบ้านนะครับ มีใจรักนะครับงานพวกกีฬาพวกนี้เราจะคอยส่งเสริมนะครับแล้วก็สนับสนุนอยู่เบื้องหลังต่อไปนะครับก็ขอ กล่าวขอบพระคุณนะครับผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกระดับชั้นนะครับคณะ กรรมการนะครับสโมสรที่เรานะครับคัดสรรมาให้นะครับนักกีฬาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับไปพัฒนา วันนี้เห็นการพัฒนาของน้อง นะ ซึ่ง เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะที่เราเห็นมานะตั้งแต่เราจัดขึ้นมา จากน้องตบไม่ได้ตอนนี้น้องม้วนตบได้นะครับก็เป็นการพัฒนาทักษะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็ นะเป็นข่าวบ่ อ๋อตกเป็นข่าวอยู่ไม่น่าเชื่อมจิตเลยเนาะเชื่อมจิตก็มา โอเคนะครับก็วันนี้ก็คงจะขอกล่าวนะครับ คำอวยพรนะครับให้กับนักกีฬาทุกๆคนนะครับนะเล่นด้วยใจรักนะครับ ปล่อยทักษะความสามารถของเราออกมาเต็มที่นะครับให้รุ่นน้องรุ่นพี่นะครับแล้วก็คุณครูผู้ฝึกสอนนะครับได้เห็น นะครับวันนี้จะมี เอฟ ซี ทั่วโลกคอยจับจ้องอยู่ว่าจะมีนักกีฬานะครับที่เป็นดาวดวงใหม่เกิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่ตำบลกุดเรือคำ นะครับ และก็ตำบลใกล้เคียงนะภายในจังหวัดสกลนคร นะครับว่าจะมี นะครับจะมีนักกีฬาที่เป็นเยาวชนนะครับที่อยู่ ตามต่างจังหวัดแบบนี้นะครับก้าวไปสู่ ระดับชาติต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกๆคนครับขอบพระคุณครับ
ลำดับต่อไปนะครับขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ เสานะครับ ได้ ให้โอวาทนะครับ นิมนต์พระอาจารย์ ได้ให้โอวาทกับนักกีฬาแล้วก็ฝ่ายจัดการแข่งขันครับ
อืมเดี๋ยวมาดูดิมาดูสวยไหมสวยไหม โอ้คุณก็ดีไซน์
ก็ ขอเจริญสุขสวัสดี ก็ขอเจริญสุขสวัสดี บรรดาท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายแล้วก็ลุงพล ขอลุงพลป้าแตน ที่ได้มาเป็นสปอนเซอร์การจัดกีฬา เตะตะกร้อในวันนี้ ซึ่งในการทีมงานของนักกีฬาทุกคนก็มีอยู่กี่ชุดสิบสองชุดนะ สิบสองสิบสองชุดสิบสองทีม
สิบสองทีม
ทีนี้หลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าที่การรักษาอยู่ในวัดนี้
ร่วมแข่งขัน
ก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านทุกท่านทุกคนตลอดทั้งลุงพลแล้วก็
มีสิบสามทีมที่แข่งขันสิบสอง
ผู้ใหญ่บ้าน กรรมการหมู่บ้านทุกคนพี่น้องชาวบ้าน ที่มาในงานนี้กันทุกคนและ เอฟ ซี ทุกคนคงมีแต่ความสุข ความเจริญประสบความสำเร็จ
อันนี้ใครอ่ะ
สิ่งใดสิ่งหนึ่ง
ฮะ ตุ๊ก
ถ้าท่านทำด้วยจิตใจศรัทธาแล้วพวกท่านทั้งหลายมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาล หลวงพ่อก็ไม่มีอะไรจะพูดอีกแต่เรื่องการกีฬานี่ก็รักเหมือนกันแต่เราเป็นพระคงจะเตะไม่ได้นะ
อืม ปุ๊ลูก
รักเหมือนกัน
จับลูกด้วยปุ๊
นะ ก็ขอขอบคุณลุงพลและก็ป้าแตนด้วยที่ได้เป็นสปอนเซอร์ในการจัดงานในครั้งนี้
ปุ๊ ลูกอ่ะ
เพื่อ เป็นกำลังใจแก่ลูกหลานเยาวชนของเราให้ได้
ไม่กลัวใครเลยเนาะ
มีน้ำใจเป็นนักกีฬาที่ดีเด่น
มีมีมีตัวน้อยมีตัวน้อยมีตัวน้อยเดินแบบ
และมีน้ำใจนักนักกีฬาที่หักหาสามัคคี ซึ่งกันและกันได้เป็นพวกหมู่ร่วม พัฒนาในด้านกีฬา และจะเป็นที่ระลึกและที่ ที่จะเป็นไปในภาคหน้านั้นขอให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดกาล เจริญพร
สาธุสาธุสาธุค่ะ อันนี้เป็นพิธีการเปิดนะคะการแข่งขันเตะตะกร้อสิบสองทีม
ที่เธอเปิด จบลงแล้ว
นะคะได้จบลงแล้วนะ
ก็ขอ กราบขอบพระคุณนะครับทางพระอาจารย์เสานะครับ ที่ให้โอวาทนะครับลำดับต่อไปนะครับลุงพลก็จะมอบ รางวัลนะครับ
มอบรางวัล
สนับสนุนนะครับ
สนับสนุน
ในการกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ให้กับทางผู้นำชุมชนนะครับ ทางผู้ใหญ่สุนทรนะครับรับ นะครับ ก็ขอกราบขอบคุณทางลุงพลป้าแตนมากนะครับ ที่เห็นความ
มอบ
เงิน
สำคัญของ
นะเงินสนับสนุน
รางวัลอยู่ในซองนะฮะ
กิจกรรมและกีฬา
ทั้งหมดเท่าไหร่
การแข่งขันกีฬานะครับเห็นความสำคัญของ
เสือ
ห้าหลัก
เยาวชนนะครับ
ห้าหลัก
เชิญ
ห้าหลักนะ สำหรับคลิปนี้
อ่าครับผมอ่าเรียนเชิญลุงพักผ่อนนะครับ น้องๆบอมเลยนะครับคู่ต่อไปนะครับอูกฤษดาสวิตนะครับพบกับ ราชภัฏสกลบีนะครับ
อ้าวคู่ถอบต่อไปนะฮะ
ลงบอมที่สนามเลยนะครับคู่นี้
อู่กฤษดาเซอร์วิสกับราชภัฏสกลนครทีมดี
สูสีดูเดือดแน่นอนนะครับ อู
อ่ะตอนนี้นะฮะก็ ตุ้มโฮม ที่วัดศรีวิไล กับเมนู ส้มตำ ปูนาทอด ผัดผัก แกงหน่อไม้โอ้โห ส่วนการแข่งขันนะฮะ ผ่านไปแล้วสองคู่นะครับผม ทีมลุงพลป้าแตนชนะนะครับคู่ที่หนึ่งนะฮะชนะเรียบร้อยนะฮะเข้ารอบไปแล้วนะครับนะครับ
ต่อไปเป็นการแข่งขันในคู่ที่สามนะครับนักกีฬาประจำที่
กำลังจะไปกิน
มานะคะกินข้าวกันนะคะหอมตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง
ปูนาทอดอร่อยอร่อย
พร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์ ราชภัฏสกลได้แต้ม หนึ่งศูนย์
มันได้กินเล่นนะ ของปูนาอร่อยมาก
แกงหน่อไม้ ปูนา
ราชภัฏสกลได้แต้ม
หอมเลยข้าวนะข้าวใหม่เลยนะ
ข้าวใหม่เหรอ
ข้าวใหม่นะ ข้าวใหม่นะเสือหอมมาก
ข้าวใหม่ข้าวใหม่
ศูนย์สอง
แต่ฝีมือส้มตำ เหมือนเดิม ข้าวใหม่
ข้าวใหม่ข้าวใหม่ กินกับแกงหน่อไม้
สามศูนย์
ข้าวใหม่อ่อนมากเลย แล้วก็ข้าวจี่ข้าวจี่
อู่กฤษดาได้แต้ม หนึ่งสาม
อืมอร่อย ไม่ลาที่อื่นค่อยไม่กินแล้ว นี่ ข้าวเหนียวใหม่หอมมากเลยคุณผู้ชม ข้าวเหนียวใหม่
สี่หนึ่ง
เพิ่งออกมาล่าสุดเนาะเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะฮะ นี่นะ เอฟซี
ส่งออก
นะฮะ
อู่กฤษดาได้แต้ม
เอฟซีช่องเสือพาไปโดยเฉพาะเนี่ยครับ เขาเขาดูช่องเดียวนะช่องอื่นเขาไม่ดูนะเนี่ยนะครับ อืม
สองสี่
ดูค่ะ เอฟ ซี
นะกำลังมาลุมมาตุ้มดูช่องเสือตอนนี้นะครับ
ปู่ชนะได้แต้ม
ดูตัวเองมาลุมมาตุ้มอยู่นะฮะตอนนี้ดูตัวเองกำลัง ทำอะไรกันอยู่ตรงนี้นะฮะอ้าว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  อ้าวอ้าวนะครับ
สี่สาม
โอ้โหแม่ครัวเอาอาหารมาให้อีกแล้วนะฮะ
ปู่กฤษดาได้แต้ม
แม่ครัวก็เป็นนางรำ นะแม่ครัวก็เป็นนางรำของที่ที่ไปรำที่นา นะลุงพลไปรำที่วังปู่นี่แหละนะฮะทีมแม่ครัวของเรานะครับผมนะครับ
สี่เท่า
มาจุ่มมาจุ่มมาจุ่มอยู่ตรงนี้จุ่มหนึ่งนะฮะ
ปู่กฤษดาได้แต้ม
จุ่มตรงนี้กินข้าวนะครับแล้วก็จุ่มตรงนี้กำลังดู YouTube แล้วทำอะไรเนี่ยนะครับ <laughs>
สี่เท่า
เนี่ยบรรยากาศโดยรอบตอนนี้ก็นะมีโรงทานนะครับมีชาวบ้านนะที่มาร่วมงานบุญนะครับ นะหลายหลายหลายท่านก็กำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่เนาะนะครับแล้วก็ผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยู่ตรงที่นะศาลาเนาะนะครับผมนะครับ
ราชภัฏสกลได้แต้ม
บรรยากาศก็จะเป็นบรรยากาศตามนะชนบทที่เวลามีงานบุญโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้นะ เอฟ ซี นะนะครับ
ห้าเท่า
อ่านะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับผมนะฝากชมคลิปย้อนหลังช่วยติดด่านนะครับ
ราชภัฏสกลได้แต้ม
ขอบพระคุณนะครับ